บดินทร์
สัมภาษณ์อะไรครับ
อะไรคะ
3ช่องวิ่งที่
คำถาม
4 บดินทร์ 4ช่องวิ่งที่ 5บวิ่งที่5บวิ่งที่5บดินทร์
เหนื่อยไหมบอกว่า ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย
นนทบุรี
สวัสดีครับกับผมนายธงไชย สันติถาวรยิ่งหรือคุณต้นครับ
ดิฉันนางสาวไอราดาดลพันธ์ค่ะหรือครูไอด้าค่ะ
ครับผมเราสองคนตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์
สิง หเสนีสี่ค่ะ
เสนี 4 นะครับนี่ นะครับทำไมวันนี้เราต้องมาอยู่ที่โรงเรียนนี้ครับ
เพราะวันนี้โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์ สิงหเสนีสี่นะคะได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาบดินทร์เดชา
สัมพันธ์ครั้งที่
สัมพันธ์
15 นะครับผม
15นะคะ
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกจากนักเรียนคนนี้ดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกับงานวันนี้
ค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายต้นหนาวจันทร์พงศ์นะฮะมาจากโรงเรียนบดินทร์สิงห์สิงหเสนี1ครับผม
อ๋อโอเควันนี้มาทำหน้าที่อะไรครับในวันนี้
นี่ผมนักกีฬานะครับลงแข่งกีฬาเปตองชายนะครับ
โอ้ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้เลยชาวบดินทร์หนึ่งนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ครับ
ในส่วนที่เราเดินตรงนี้นะคะครูต้นเป็นรูปขบวนเกียรติยศนะคะ
ครับ โอ
บ้อกเลยว่าจะต้องอลังการงานสร้างอย่างแน่นอนเพราะว่าได้ข่าวว่าเขาซ้อมมานานมากแล้วก็ดีมากด้วยนะคะ
นะ โอ้ ครับผม
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของพิธีเปิดที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ใช่นะคะเขาเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนะคะเข้ามาได้ดูตรงนี้นะ
ตอนนี้ มาดูครับมาดูความวุ่นวายของการ
การแสดงพิธีเปิดนะครับ
คะ
ซึ่งจะใช้พื้นที่
นี่เป็นของโรงเรียนบดินทร์เดชา
ในการ แสดงพิธีเปิดค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้น
เสนีนะคะ
บริเวณด้านข้างสแตนนะครับ
ล้อมไว้
และก็ด้านหน้าสแตนของแต่ละโรงเรียน
เรามาดูความวุ่นวายตรงนี้กันเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งวางอุปกรณ์เชียร์ใด
มา
ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพราะ
ตาม
นักแสดงพิธีเปิดจะต้องออกมาจากบริเวณ
โอ้รู้สึกว่าคึกคักมากเลยทีเดียว
เราไปดูข้างในกันดีกว่าเร็ว
10 วินาทีสุดท้ายขอให้ขบวนพาเหรดอยู่ในรูปขบวนเหมือนเดิมและ
ตอนนี้อยู่ในขบวนพาเหรดของบดินทร์2นะบดินทร์ 2
ใช่นะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปกันนะคะ
เรามีเวลาเหลือน้อยมากในการถ่ายรูปนะฮะตอนนี้เป็นช่วงฟรีสไตล์นะครับ
และในตอนนี้นะคะจะเป็นส่วนของการโชว์นะคะผู้นำเชียร์แล้วก็สแตนเชียร์เนาะ
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามกรีฑานะครับ เรา มีนักเรียนมา3คนวันนี้มาถามกันหน่อย
ค่ะเรามาสัมภาษณ์กันว่าวันนี้มาทำอะไรนะคะมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานบดินทร์เดชาสัมพันธ์ครั้ง
นะครับ
เรา
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาแข่งในกีฬาของโรงเรียนนะคะ ว่าเราต้องทำให้เต็มที่เป็นชื่อเสียงของโรงเรียน แต่ว่าถึงจะแพ้หรือชนะเนี่ยยังไงพวกเราก็ยัง
นะคะดีมากเลยจะแพ้จะชนะยังไงก็เป็น
ครับผม
บดินทร์เดชาสัมพันธ์ใช่
ชาวบดินทร์ด้วยกัน
ไปถามทีมงานเรากันเถอะค่ะ ตามมาตามมา
สังเกตเสื้อนะครับสีเสื้อช่องวิ่งที่1 นะครับเป็น
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายรูป
บดินทร์1นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ช่องวิ่งที่2นะครับเป็นบดินทร์ 2นะครับช่องวิ่งที่บดินทร์
ด้วยใช่ไหม โอเค สัมภาษณ์อะไรครับ
อะไรคะ
3ช่องวิ่งที่4บดินทร์ 4ช่องวิ่งที่ 5วิ่งที่5วิ่งที่5บดินทร์นนทบุรี
คำถาม เหนื่อยไหมบอกว่า ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย
และช่องวิ่งที่6บดินทร์สมุทรปราการ
แต่ง่วงมาก
นะครับ
เพราะ
เอาละครับมา
ก็
ลุ้นมาเชียร์กันตอนนี้ผู้ตัดสินกำลังอธิบาย
ใช่ นะครับ
เป็นกีฬาบดินทร์เดชาสัมพันธ์ครั้งที่15 เนี่ยบอกเลยว่าทุกบดินทร์เนี่ยเตรียมตัวกันมาดีมากเพื่อจะ
นะครับกฎกติกา นะครับ เป็นการวิ่งแข่งขันนะครับช่วงนี้ใกล้จะถึงการสอบปลายภาคแล้วนะครับ
มาพบปะกันมาแข่งขันกันมาแสดงฝีไม้ลายมือกันนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณของ
ใช่ บูธผู้สนับสนุนนะคะอย่างเป็นทางการ
สนับสนุนอะไรครับครู
มีหลายอย่างเลยนะคะตอนนี้ที่นับได้มี1 2 3 บูธนะคะ
จ้า ครับผม
จะเป็นน้ำแล้วก็อาหารที่นักเรียนที่มาร่วมงานนะคะสามารถดื่มแล้วก็ทานอาหารได้แต่ตอนนี้ดิฉันเริ่ม
เริ่มจาก
หิวแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ
หิว นะครับครับผมแล้วก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมบดินทร์เดชาสัมพันธ์ครั้งที่ 15 นะครับอย่างสวยงามเดี๋ยวคราวนี้เรามาฟังความรู้สึกความประทับใจและการกล่าวขอบคุณจากท่านผู้อำนวยการเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการนายประทีปชัยเมืองผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนี
ค่ะ ค่ะ
4ได้กล่าวขอบคุณนะ เดินครับผม
กีฬาบดินทร์เดชาสัมพันธ์ครั้งที่ 15 ในครั้งนี้โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สยามเทนสี่เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันขอขอบคุณนักกีฬาผู้ฝึกสอนตลอดจนผู้อำนวยการในโรงเรียนในเครือบดินทร์ทั้ง 6 โรงที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ทรงจำตลอดไป
ค่ะบอกได้เลยว่ากีฬาบดินทร์เดชาสัมพันธ์ครั้งที่ 15 ในครั้งนี้นะคะจะขาด หัวเรือใหญ่ของเราไม่ได้เลยคือท่านผู้อำนวยการประทีปไทยเมืองนะคะค่ะส่งต่อให้
โรงเรียน
โรงเรียนบดินทร์เดชานนทบุรีต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับปีนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บรรยากาศต้องบอกว่าหลายคนที่มาที่นี่บอกว่าคำเดียวเลยว่ามีความสุขที่สุด
ค่ะ ใช่แล้วได้ความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน
ถูกต้อง
ใช่เพราะดิฉันสัมภาษณ์เขามาแล้ว
เป็นไงมั่ง
สัมภาษณ์เบื้องต้นบอกเอ้ยบริการดีมากอาหารดีเวอร์ปฏิคมดีเวอร์สถานที่ดีมากเอ๊ะดิฉัน
อาหารเป็นไง สถานที่ คือดีตั้งแต่การต้อนรับตั้งแต่ก้าวเท้าลงมาจากรถนะครับตอนนี้
ใช่
จนจบก้าวขาขึ้นรถกลับบ้าน
ใช่เราส่งท่านกลับโรงเรียนได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ค่ะ
ส่วนสมบูรณ์กลับไปพร้อมความสุขความประทับใจกับการแข่งขันกีฬา
กีฬา
บดินทร์เดชาสัมพันธ์ครั้งที่
สัมพันธ์ครั้งที่ 15 ค่ะ
15 โดยโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี 4 นั้น
ใช่
เป็นเจ้าภาพในปีนี้ส่งต่อไปให้ใครครับปีหน้า
และ บดินทร์เดชาสิงหเสนีนนทบุรีค่ะคุณเป็นรายต่อไปที่จะเป็นเจ้าภาพให้เรานะคะเราจะไปเยือนคุณในปีหน้า
นนทบุรี แน่นอน
ค่ะ
จะขาดเราสองคนไม่ได้
ใช่ค่ะดิฉันไปแน่นอน
ปีหน้าเราจะไปที่นนทบุรีแน่นอนแล้วพบกันปีหน้าแล้ววันนี้ต้องลากันไปจริงๆแล้วนะครับพบกันใหม่เมื่อ
ปีหน้าแล้วกันค่ะ
ปีหน้าที่นนทบุรีครับวันนี้สวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
บ